ผมไม่ได้มาเรียกร้องอะไรแค่อยากเห็นเมืองที่ออกแบบโดยคำนึงถึงคนทุกคนตั้งแต่แรก เมืองที่เห็นทุกคนเท่าเทียมกัน รถไฟฟ้าบางสถานีมีทางเข้าออกสองฝั่งถนน แต่มีลิฟต์แค่ฝั่งเดียว ลองคิดดูสิครับว่าถ้าบ้านผมเนี่ยอยู่ฝั่งที่ไม่มีลิฟต์ผมก็ต้องเสียโอกาสใช้รถไฟฟ้า นี่มันไม่ใช่แค่ความไม่สะดวกเล็กๆน้อยๆแต่เมืองนี้กำลังทิ้งผมและใครอีกหลายคนไว้ข้างหลัง เราลองคิดใหม่ดีไหมครับ ลงทุนน้อยลง แต่ได้เมืองที่คิดไม่ครบ กับลงทุนเพิ่มอีกนิด แต่ได้เมืองไม่ทิ้งใคร เราจะเลือกแบบไหนครับ
ในบ้านที่ดูอบอุ่น ใครบางคนอาจกำลังเก็บความเจ็บไว้เงียบๆ มีผู้หญิงและเด็กจำนวนมากที่เผชิญกับความรุนแรง พวกเขาเข้าไม่ถึงระบบช่วยเหลือขั้นพื้นฐาน มันมาจากทั้งอคติทางเพศ และข้อจำกัดในกฎหมาย ทำให้การเข้าถึงความยุติธรรมนั้นยาก และทำให้เจ็บซ้ำซ้อน เราจะทำให้สังคมปลอดภัยกว่าที่เคย ได้ไหมคะ
เราฝันว่าสักวันจะมีบริการสุขภาพเพื่อการข้ามเพศที่ปลอดภัยและเข้าถึงได้ ซึ่งเป็นบริการที่สำคัญมากๆ สำหรับเรานะคะ การใช้ฮอร์โมนเป็นการดูแลสุขภาพเพื่อให้สอดคล้องกับตัวตนที่เราเป็นค่ะ หลายๆคนน่ะอาจจะคิดว่าการใช้ฮอร์โมนน่ะเป็นเรื่องของความสวยงาม แต่จริงๆแล้วมันเป็นกระบวนการทางการแพทย์นะคะ ที่มันมีความจำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆสำหรับคนข้ามเพศหลายๆคนค่ะ เราคิดว่าดีมากๆเลยที่รัฐจะเข้ามาดูแลให้บริการนี้เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนค่ะ ถ้าการมีสุขภาพดีเป็นจุดเริ่มต้นของการมีคุณภาพชีวิตที่ดี เราจะร่วมกันทำให้คนทุกคนเข้าถึงจุดเริ่มต้นที่ดีนั้นได้อย่างไรคะ
บางครั้งแค่มีล่ามนั่งข้างๆก็ทำให้เรากล้าพูดมากขึ้น เราเป็นแรงงานข้ามชาติที่ทำงานในประเทศไทย แต่แค่เพราะเราพูดภาษาไทยไม่ชัด คนบางคนมองเราว่าไม่มีมารยาท ทั้งที่จริงเราพยายามสื่อสารให้เข้าใจ วัฒนธรรมภาษาเขาเราพูดเสียงดังแต่เราไม่ได้โกรธเราไม่รู้จะพูดยังไงให้เข้าใจ เวลาไปโรงพยาบาลหรือติดต่อหน่วยงานรัฐคนฟังไม่เข้าใจก็งงเงียมันไม่ใช่แค่เรื่องภาษา มันคือกำแพงที่ทำให้เราไม่มีโอกาสดูแลสุขภาพ ไม่มีโอกาสเลือกชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ภาษาไม่ควรเป็นกำแพงของการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
พวกเขาทำงานกลางแดด ฝ่าควัน ฝ่ารถ ฝ่าฝน แต่ในวันที่พวกเขาเจ็บป่วยกลับไม่มีระบบไหนมาช่วยแบ่งเบาค่ารักษาพยาบาล แรงงานนอกระบบและอาชีพอิสระจำนวนมากกำลังกลายเป็นกลุ่มสำคัญของระบบเศรษฐกิจไทย ไม่ว่าจะเป็นคนขับรถส่งอาหาร ช่างฝีมือ ในขณะที่พวกเขาดูแลผู้อื่น พวกเขากลับไม่มีหลักประกันสุขภาพ ไม่มีสิทธิสวัสดิการ ไม่มีระบบประกันสุขภาพที่เหมาะสม ทั้งที่พวกเขาคือกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศ เมื่อเขาเสี่ยงเพื่อเรา เราจะร่วมกันออกแบบระบบที่ช่วยดูแลเขาได้ไหมครับ
หนูก็เกิดที่เมืองไทย เป็นคนไทย แต่ก็อย่าได้สิทธิ์แบบคนอื่นเขา หนูเป็นชนเผ่าอาข่าที่เกิดโตและใช้ชีวิตในประเทศไทย เรียนโรงเรียนไทย พูดภาษาไทย ทำงานในระบบไทยทุกอย่าง แต่แค่ไม่มีเอกสาร ไม่มีสัญชาติ หนูกลับไม่มีสิทธิ์เหมือนคนไทยทั่วไป ไม่สามารถใช้สิทธิ์ในการรักษาพยาบาล ไม่มีสวัสดิการ ไม่มีหลักประกันใดๆจากรัฐ ทั้งที่พวกเรากลุ่มชาติพันธุ์ก็ทำงานหนักไม่แพ้ใคร จะเป็นไปได้ไหม ถ้าคนที่เกิดเติบโตและทำงานที่นี่ พอจะได้รับโอกาสในการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนกับคนอื่นๆเขา
ในสายตาของคนหลายคน ผู้สูงอายุคือคนที่ได้พัก มีลูกหลานดูแล มีเงินใช้จากรัฐ แต่ในความเป็นจริงผู้สูงอายุจำนวนมาก มีแค่เบี้ยยังชีพที่ไม่พอแม้กระทั่งดูแลตัวเอง ทุกวันนี้ป้าอายุ 72 แล้ว รับเบี้ยยังชีพ 700 บาท ไม่พอกินพอใช้พอรักษาตัว ป้าก็เลยต้องไปอาศัยลูกหลานอยู่ ป้าก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณค่าความเป็นคนของป้าเนี่ยมันเหมือนลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ เรา จะทำให้ผู้สูงอายุ พึ่งพาตนเองแบบมีศักดิ์ศรีได้อย่างไร